เบิ่งผักอีหุ่มพี่น้อง ย่อยโยดโยดอยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ กินข้าวกับหยังหลัง กล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า <coughs> หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้าน ป๊าด ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน สิได้เก็บผักเสี้ยน <coughs> บัดนี้ได้หยังกับข้าว กินเลย กินเลย โอ้ คือกันตัวเด้ ป๊าด บักขามจังได๋ว่าบ่มีหน่วย อันคนอยู่บ้านกูแหม จังได๋ว่าบักขามบ่เป็นหน่วย เต้ ดกคักดกแน่เว้ย โอ้ หญ้าเจ้าชู้กัดขาเหรอเฮ้ย ป๊าด ดกคักดกแน่ แล้วจังได๋สิตัดลงได้พี่น้อง <coughs> จ้ะ น้ำว้าคือกัน แต่ว่าบ่มีเครือ เครือกล้วยบ่มีเด้อข้างใน เบิ่งบักขามเนี่ยล่ะ มีแต่หน่วยโค้งๆ เห็นบ่พี่น้อง ขามหลายเป็นตาไหน ปีนี้สิจ้างคนตัดแล้วนะ ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง อีหยัง ฮะ
บ่ กูว่าแม่นมึงไปไสซั่นดอก มื้อนี้คือบ่ไปซั่นดอก
ไปหยัง ไปหยัง โตว่าที่กันแต่เช้าๆ พุ้น บ่แม่น อัน <coughs> คันเฮาเฮ็ดหยังก็ว่าแต่เฮาเฮ็ดเล่น เล่นแต่โทรศัพท์แหม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งหลังบ้าน บักขาม บักขามจะเป็นดกคักดกแน่